จากตะวันตกเฉียงใต้พัดซ้ำเข้าไปอีก
อืม
มันก็เลยมา
มันนัดเจอกันที่นี่
รวมอย่างเงี้ยฮะแล้วก็คุยกันอีกทีคุยกันทุกวันเหมือนกันครับหลังจากประชุมตรงนี้แล้วก็ไป ทุกจังหวัดก็ขอ
อ่า
ทุกจังหวัดก็ขอก็คือ
15 บาทนะ10 บาท
15
15 บาทแล้ว โอเค
กระบวนการตรงนี้ว่า อันนี้คือเบื้องต้นเราเอา supply ที่ใหญ่ที่สุดก็คือ
ประมาณ 15,000
ครับ
ที่มีเมฆเห็นเมฆที่จะโปรยสารเคมีได้ใช่ไหม
ก็จะบิน
คืออย่างนี้น่าจะต้องสื่อสารข้อมูลกันช่วยกันเพราะว่ากำลัง ขออนุญาตนิดนึงครับท่านข้อมูลป่วยเนี่ยนะครับ
เออ
ตอนนี้วันจันทร์นะฮะ วันจันทร์หนึ่ง
มันก็เริ่มมีฝนทะลัก
ถ้าฝนล้างแล้วโอเค
แต่ว่าฝนเนี่ยบางทีเราไม่รู้ว่าไอ้กลุ่มหมอกควันอะไรเนี่ยลอยขึ้นไปถึงระดับไหนแล้ว แต่ว่าฝนที่ตกจะล้างได้เฉพาะข้างล่างเพราะว่าฐานเมฆเนี่ยต่ำ
เพราะจากเกาะบอร์เนียว กับสุมาตรามา
อ่า
พอดี
ใช่ใช่ใช่โอ้
ของจังหวัดสงขลาเองเรามอนิเตอร์จุดใหญ่ๆครับก็คือโรงพยาบาลสงขลากับโรงพยาบาลหาดใหญ่เนื่องจากว่ามา1,400นะครับแล้วก็ จันทร์อังคารพุธนี่เป็นพันแล้วเดี๋ยวผมรายงานท่านในทางไลน์ก็ได้ครับก็จะเห็นชัด บอกแล้วเนี่ยว่ามันจะเริ่มเจ็บป่วยประมาณ3 วัน
ประมาณ3 วัน
3 วันนะฮะ
แล้วก็ ผมได้สนับสนุนเป็นทีมปฏิบัติ
ลง
นั่นน่ะสิเออ
มันก็ไม่จำเป็นต้องไปบินแล้วถ้ามันหมอกลดลงใช่ไหม
ผมไม่เข้าใจเลยนะ
เมื่อวานนะฮะก็คือ 1,311 อันนี้นี่เห็นแนว
มันชนแน่ๆผมว่าของสงขลาเนี่ย
ได้
จากบอร์เนียวกับสุมาตรา
สถานการณ์วันนี้ ดีขึ้นกว่าเมื่อวานมาก โดยค่า PM ก็ มีแนวโน้มว่า สถานการณ์น่าจะดีขึ้น
ตั้งแต่เมื่อวานซึ่งค่าที่เราเจอจะต่ำสุดนะคะตอนนี้ก็ลดลงมา
จะเปลี่ยนทิศจากตะวันตกเฉียงใต้เป็นตะวันออกเฉียงเหนือบ้างแล้วก็เป็น
ฝ่ายเลขาครับ จะจัดประชุม แถลงข่าวอย่างนี้ตามที่ท่านผู้ว่าได้ดำเนิน
มีนะครับขอบคุณครับ